ที่บ้านของผมนะครับ ที่ลพบุรีนะที่ผมทำไว้ อันนี้ อันนี้เป็นต้นผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่า ผักหวานป่านี้ก็ประมาณ อายุประมาณ สามสี่ ปีฮะ สามสี่ ปีนะครับ อันนี้ผมเป็นคนปลูกเองทั้งหมดนะฮะ ก็ วันนี้จะมาเก็บผักหวานป่า เอาไปกินด้วยแล้วไปแจกเพื่อนๆด้วย นะครับ ก็ยิ่งตัดยิ่งแตกนะฮะ ยิ่งตัดยิ่งแตกก็ตรงนี้มีประมาณร้อยร้อยต้นนะฮะ ร้อยต้นร้อยต้นก็พอกินแล้วนะฮะ อยู่ใต้ต้นมะขามเทศนะใต้ต้นมะขามเทศ ครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับลมแรงมาก นะครับ ลมแรง ก็ ที่ลงไว้ นะครับ ในบ่อนี้ก็ให้เขาเลี้ยงปลานะฮะให้เขาเลี้ยงปลา ให้เขาเลี้ยงปลาทั้งหมดอันนี้ปลานิลนะฮะมีแหนมีอะไร ทุกอย่างโอเคหมดนะอุดมสมบูรณ์เป็นบ่อเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นต้น มะเฟืองนะฮะมะเฟือง อันนี้หลายปีนะ สูงแค่นี้เองฮะ ต้นอันนี้ต้นมะเฟืองนะฮะมะเฟืองบ้านอันนี้หวาน แต่ผมไม่ได้เป็นกิ่งตอนนะผมเอาเม็ด มาเพาะแล้วก็ ปลูก ตอนแรกปลูกไว้สองต้นก็เหลืออยู่ต้นเดียว นะครับมะเฟือง หวานนะฮะมะเฟืองลูกใหญ่หวาน นะครับ ก็ บ่อนี้ก็ใหญ่อยู่นะฮะ บ่อนี้ก็ใหญ่อยู่ก็มะม่วงก็ ออกเยอะที่ที่ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดนะประมาณ สิบไร่ฮะประมาณสิบไร่ สิบไร่เก้าไร่ได้เก้าไร่สิบไร่ได้ ก็ร่มรื่นดีนะต้นไม้ที่ผมลงไว้ผมมันก็โตนะฮะ ถ้าไม่เจอแล้งมะพร้าวตายนะมันจะคลึ้มสวย มากเลยนะแถวนี้ สวยมากนะครับ อันนี้เป็น ผักหวานป่านะกินยอดนะฮะผักหวานป่านี่คือยอดยอดอ่อนๆนะ ยอดอ่อนใช้ได้ฮะ นะครับ เมื่อก่อนผมจะทำ เป็นสายน้ำหยดทั้งหมดนะเอาสาย พี อี มาเนี่ยผมลงลงทุนซื้อสายช่วงแรกอ่ะผม ผมทำนะฮะ ผมทำเนี่ย อ่าบุกบุกเบิกเลยนะฮะมันจะเป็นพื้นที่นาทั้งหมดนะฮะผมก็มาขุดบ่อเอาเอาดินจากบ่อถมมาข้างบนแล้วก็ปรับปรุงดินไม่ใช้สารเคมีเลย ไม่ใช้สารเคมีเลยเพื่อจะให้มันมีไส้เดือนนะ ผมก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยทั้งหมดห้ามใช้สารเคมีถ้าใช้สารเคมีนี่ดินมันจะไม่ดีครับเพราะมันเป็นดิน ดินทำนาฮะทำวนอยู่นะฮะทำนาจนเป็นดินจนเป็นสนิมเหล็กอะ สนิมเหล็กนะครับ ก็ผมก็ใช้ ไม่อยากรดน้ำเนาะผมก็เลยซื้อสาย พี อี เนี่ย แล้วก็ปั๊มน้ำตัวหนึ่ง นะ ต่อทั้งสวนเลยต่อทำทั้งสวนเลยนะครับทำที่ตามตามคัน คันบ่อเนี่ยที่ผมทำเนี่ย ก็คือปั๊มน้ำอันเดียว ก็คือ ซับสับคันเอาปั๊มน้ำขึ้นมันก็ลดไปทั้งสวนหมด ก็ให้ไป ก็เลยก็เลยต้นไม้ก็เลยงามแล้วเวลานั้นปุ๊บผมก็ผมก็ให้ปุ๋ยด้วยผมก็ให้ปุ๋ยด้วยนะครับให้ปุ๋ยด้วย นะครับ บ่อเนี่ยลึกประมาณอ่า สามเมตรนะ สามเมตรเกือบสามเมตรนะลึกนะฮะ แต่ก็ต้อง ลอกนะฮะเพราะดินแถวนี้อ่ะดินแถวบ้านผมเนี่ยมันเป็นดินร่วนปนทราย อ่า ดินมันก็จะสไลด์ลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นดินใหม่นี่เห็นเห็นเลยถ้าเป็นบ่อใหม่จะเห็นเลยว่า เวลาปล่อยน้ำลงไปปุ๊บ ดินก็สไลด์ลงก้นบ่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้หอมมาปลูกผมว่าปลูกให้ตะไคร้หอม กินต้นไม่ได้ฮะ ต้นไม่ได้ตะไคร้หอม นะครับ ก็ลงลงมะขามเทศ ไว้อีกเพิ่มอีกห้าต้น เพิ่มอีกห้าห้าต้นห้าต้นหกต้นได้ทั้งสวนแต่มะขามเทศอันนี้มันไม่มีหนามนะฮะมะขามเทศนี่ไม่มีหนามแล้วต้นไม่ใหญ่นะออกฝักแล้ว ออกฝักแล้วต้นไม่ใหญ่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น มะตูมนะมะตูมเนี่ยแตกยอดอ่อนนี่ก็มะตูม มะตูมผมลงไว้สองต้นนะ อันนี้มะตูมนะหนามเต็มเลย มะตูมที่เขาเอาลูกไปเชื่อมฮะ ลูกไปเชื่อมยอดอ่อนเนี่ยที่น้ำพริกได้นะ แล้วก็ขนุน ขนุนก็ตอนนี้ก็เหลือ เหลือก็ออกเยอะอยู่ฮะขนุน ก็ใช้ได้อยู่นะฮะขนุน ขนุนนี้อร่อยนะฮะ ยวงหนาอร่อย มันไม่หวานมาก มันไม่หวานมากนะครับนี่ก็ใกล้แก่แล้วเนี่ยอันนี้ใกล้แก่แล้ว ก็ขนุนเนี่ยดูที่ใบ ใบเนี่ยถ้าถ้าใบเนี่ยมันมันเหลืองและแก่แล้วหรือมันก็กรีด กรีด กรีดดูตรงเนี้ยตรงขั้วมันเนี่ยถ้ายางใสก็ถือว่าแก่ ยางใสนี่ก็แก่แล้วนะนะ แล้วก็ดูดูยางแล้วก็ดูตามัน นะครับส่วนมากที่ผมดูผมก็จะดูยางถ้าเป็นส่วนใหญ่เอามีดเจาะลงไปตรง ตรงโคนว่าถ้ายางใสปุ๊บใช้ได้นะถ้ายางข้นยังยังอ่อนอยู่ใช้ไม่ได้ นะครับ ในสวนนี้ก็ลงพุทธไปหมดนะ อันนี้ก็ขนาดปลูกไม่ได้กี่เดือนเนี้ยออกฝักแล้วเนี่ยดูเนี้ยออกฝักแล้วมะขามเทศอันนี้มะขามเทศเตี้ยนะฮะ มะขามเทศเตี้ย ออกฝักแล้วเนี่ย นะครับ ก็สวนก็ สวยนะฮะร่มรื่นดี ก็ ต่อไปเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะผมทำไว้เผื่อ เผื่อตอน ผมจะปลูกไว้ เป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดนะมันอายุยาวฮะเป็นไม้อายุยาวทั้งหมดเลย พอเรากลับ มา ที่สวนเราเนี่ยเราก็เอาบ้านมาลงสักหลังหนึ่งนะแล้วก็ไปอยู่ในสวนเราเนี่ย นะครับอีกสิบกว่าปีนะผมก็มาอยู่ลพบุรีก็ได้ มาอยู่ที่กรุงเทพก็ได้ที่กรุงเทพก็เป็นบ้านบ้านผมเองฮะที่กรุงเทพก็บ้านผมเอง ในสวนนี้เราก็ทำเตรียมพร้อมไว้เรามาต่อยอดได้เลยเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูในสวนเพราะเอา เอาผักเราเนี่ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมด ได้หมดนะครับ ถ้าเราอยู่อยู่ในสวนเราก็สามารถต่อยอดได้เลยนะครับเอาไว้ทำกินนะเหลือแล้วก็ขายตามทฤษฎีของในหลวงเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ก็ เดี๋ยวกะว่า จะลงไม้ยืนต้นอีกสักหน่อยหนึ่งไม้ประดู่นะไม้ประดู่เป็นจริงๆแล้วเป็นเป็นไม้ประจำท้องถิ่นเหมือนกันนะฮะแถวนี้ นะครับโตโตเร็วนะฮะโตเร็วไม้ไม้ประดู่เนี่ย ใช้ได้อยู่เนื้อแก่นเปี้ยนะฮะแต่ต้นสักเนี่ย แถวนี้น้ำมันท่วมแถวนี้น้ำมันท่วมได้นะฮะน้ำมันท่วมต้นสักนี่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบไม่ค่อยชอบน้ำอ่ะ ก็เราถ้าเราจะปลูกเนี่ยปลูกไม้ประดู่ไม้พยุงเนี่ยได้หมดเพราะน้ำท่วมไม่ตาย นะครับไม้แดงพวกอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม้สักเนี่ยเจอน้ำหน่อยตายแล้วนะครับอย่างขนุนเนี่ยเจอน้ำนี่ก็ตายนะ ถ้ามะม่วงเนี่ยถ้าเราไม่เหยียบโคนต้นมันเนี่ยไม่ตายนะฮะไม่ตาย นะครับพวกส้มโออีกฮะส้มโตส้มโอก็ทนแล้งนะครับทนแล้ง กะว่าจะลง เอาไว้นั่นด้วยเอาไว้เอาไว้กินตอนเราแก่ตอนนี้ผมก็อายุอายุเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ นะฮะ ก็ไปอยู่ เป็นเพื่อนแฟนนะฮะที่กรุงเทพแฟนยังทำงานอยู่ผมก็ลาออกมาได้ลาออกจากงานมาได้แปด เก้าปีสิบปีแล้วประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ขนุน ขนุนนี่เป็นขนุนเม็ดนะ ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ขนุนตอนนะฮะ เป็นขนุนเม็ด ก็จะทนทนดีนะทนดี นะครับ ดูฝักมะขามเทศสิ ยังต้นยังไม่ใหญ่แล้วออกฝักแล้วเนี่ยออกฝักแล้ว ออกฝักแล้วนะครับ โอเคครับ
ตอนบ่ายกลับบ้านนะ